วิธีการรับชมคลิปนี้ พูดผิดปะ สวัสดีครับ อยู่ผมกันนะครับ Minecraft and More Grave วันนี้เราจะมาอัดกูไน หรือว่า map ที่ผมสร้างเองเลยครับ คือ มันไม่ใช่กูไนที่ไหนนะ มัน map ที่ผมสร้างเองแหละ ใช่ มันเป็น map ที่ผม สร้างเองนะครับ ทำไมไม่ผ้าคลุมล่ะ ผมสร้างไอ้ map เองนะ <coughs> ซึ่งวิธีการดูเนี่ย คือไอตัวที่ผมใส่ไปเนี่ย story เรากุน มันมีทั้ง NPC mod นะครับ ซึ่งถ้าคุณอยากรู้ NPC mod คืออะไร ย้อนไปดู MV วิเศษนะครับ ซึ่งมันจะชอบจ้องเราใช่ไหมครับ ใช่ครับ มันจะกวนๆ อีกอย่าง skin มันรักเยอะและชื่อผมขี้เกียจตั้งชื่อ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ กดไลค์วิดีโอนี้ กดแชร์แล้วกด subscribe พูดเหมือนคนอื่นเลย ถ้าทำหมดแล้วไปรับชมคลิปกันเลย ตื่นเช้ามา ทำอะไรดีเนี่ย ลืมปรับ survivor ครับ โอเค โอ้ย ทำไมที่ดินเรามันโล่งแจ้งจังเลย ใส่มอดอะ ทำไมบ้านเรามันแบบนี้เนี่ยทุบบ้านทิ้งดีกว่า เฮ้ยอย่า งั้นเรามาดูอันนี้ร้านอะไรนะฮะ อย่ามองตัวหนังสือด้านบนเด็ดขาด โอเค นี่ต้อง อันนี้บริษัท CCG เฮ้ยหนู ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตนะ โอเค ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต เย่ สดจะมันเลยนะฮะ ช่วงนี้ยังไม่หิว แต่กินไปเถอะ ยัง ไม่อร่อยเลย รสชาติทุเรศ ไม่อร่อยเลย เอาไงดี ข่าววันนี้ขอนำเสนอ ถึงจะไม่มีทีวีก็เหอะ ลิ้นของกูนั้นไม่สามารถรับลิ้นอาหารของมนุษย์ได้แม้แต่สักอย่าง ฉะนั้นอย่ารับลิ้นจะดีกว่าถ้าคุณเป็นกูไม่งั้นคุณอาจจะเกิดอาการอ้วกแตก หรือว่า อย่างอื่นก็เป็นได้ หรือว่าอาจจะแบบอ้วกแตก หรือว่าไม่ดีต่อลำไส้ของคุณที่เป็นกูฉะนั้นอย่ากินซะ พูดซะเป็นแรปเลย โอเค หรือว่าเป็นกูล น่าจะนะ แบบ สวัสดีซีจี อะไรเหรอฮะ ผมจะมาสมัครงานเนี่ยผมจนมากเนี่ย ไม่มีสักบาท อ้าวไม่มีสักบาทเลยเหรอ ใช่ผมไม่มีสักบาท ขอข้าวกินหน่อย ก็บนมือแกมันอะไรอ๋อโอเคไป เฮ้ยอย่าเพิ่ง อะไรแกเนี่ยคุณ เดี๋ยววัดเอาขนมปังตบหน้าเนี่ย คิดจะห้าวแล้ว ห้าวสิเอาดิ เนี่ยประตบเลยนะ คุยก็ลืมใส่คำพูดเนี่ย แกรู้จักกูลไหม รู้จักเพิ่งฟังข่าวเมื่อกี้ ใช่บางครั้งตัวแกจะเป็นกูลก็ได้ ไร้สาระนะ เฮ้ย ทำไมเวลามันมืดไวจัง พออาทิตย์มันมืดไวจังเลย งั้นกลับบ้านนอนดีกว่า ขอฟิวขอฟิว ฟิว อาจจะมีเสียงรบกวน โอ้ย เอาไงดีอาหารก็กินไม่ได้หิวก็หิว ลองสักอันไหม น่าจะนี้มีอะไรของ้างประตูหน่อยนะ ไอเด็กบ้า อะไรเหรอ ไอเด็กบ้าแกมาที่นี่ทำไม แกเป็นกูหรือไงมาซื้อ เป็นเปล่าไม่รู้ แต่กล่องคืออะไร อ๋อมันคือหน้ากากนะ มันคือหน้ากากนะ อย่ามาใกล้มากโอ้ มีอะไรบ้างดูดิ มีหน้ากากแบบใหม่ และหน้ากากแบบเก่า ออกไปได้แล้ว เขานานเกินไปแล้วอ่ะ แล้วลุงเคยให้เขาสูงสุดอยู่10 วิ อ่ะ ล้อเล่น1 วิ ฮะจริงดิ ล้อเล่น 0.1 วิ ใช่ 0.1 วิ บาย ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นใคร มาจากที่ไหนเป็นใครก็ไม่รู้เลย แล้วฉันมาจากที่ไหนเนี่ยฮะ นี่ก็มืดแล้วหิวข้าวจังเลยนะ มีอะไรให้กินบ้างเนี่ยฮะ กินอะไรหอมๆอ่ะ ทำไมตาข้างนั้นเป็นแบบนั้น หรือว่า เราเป็นกูล แต่ก่อนอื่นหาอาหารก่อนเถอะ เขาบอกว่ากูลสามารถกินได้แต่มนุษย์ เอาละเฮ้ย เฮ้ย ย่าย่า ย่าย่า อร่อย อร่อยเหลือเกิน อร่อย อร่อย เราเป็นกูลจริงด้วยสินะ ทำไมเราถึงไม่รู้เรื่องนี้มาตลอด ตลอดที่ฉันอยู่มา ฉันยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นกูล ทำไม ทำไมกัน ทำไม ทำไม ฉันจะฆ่าตัวเอง ฉันอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้ เจ้าหนู นะ ก็เรียกนะ CCGA ใครเหรอ หนูเป็นกูลใช่ไหมล่ะ คุณรู้เรื่องนี้ได้ไง ฉันเห็นหมดแล้วนะ มีฝีมือมาก สนใจจะมาร่วมเข้าร่วม CG ไหม ฉันจะไม่ฆ่าเธอและเธอจะได้อาหารกินตลอด แต่แค่ว่าเธอจะต้องช่วยข้ากำจัดพวกกูล ตกลงครับ <laughs> แต่ว่าเธอน่ะจำเป็นจะต้องมีอาวุธนะ อาวุธเหรอครับ หยิบในกล่องสิ ครับ มาแล้วครับ ก็ลองเปิดดูสิ แต่ก่อนอื่น ถ้าเธอเป็นกูลเธอก็เปิดดวงตากูลให้ดูหน่อยสิ ครับ เชื่อยังครับ กูลแบบนี้มัน กูลตาเดียวสินะ เป็นครึ่งมนุษย์และครึ่งกูล ที่เธอสามารถอยู่ได้ทั้งสองฝั่ง ปกติคุณจะเป็นสองตา แต่เธอนะพิเศษนะ พละกำลังของเธอจะเพิ่มขึ้น 25% ปกติพละกำลังของคุณจะมี 50% ผมคิดเอาเอง แต่ว่าถ้าเธอได้ไปแล้ว เธอก็จะเพิ่มอีก 25% ทำให้พละกำลังของเธอกลายเป็น 75% แถมความอึดทนนานเพิ่มอีก 25% จาก 25% ก็กลายเป็น 50% เข้าใจไหม หยิบอาวุธเถอะ งั้นก่อนอื่นนะ ฉันอยากจะดูอะไรบางอย่าง ถึงมันจะเธอจะไม่ยอมก็ตาม จะยอมหรือไม่ยอมก็ตาม ฉันขอดูคาคุเนะหน่อยสิ ได้ครับ คาคุเนะประเภทนี้จะโจมตีหนักสินะ ฉันรู้หมดแล้ว จริงเหรอหรือว่าคุณจะเป็น เปล่าฉันไม่ได้เป็นกู เลือกอาวุธสิ <coughs> ถ้าเจ้าเลือกเป็นสองอันแรก นี่คือร่างหนึ่งของมัน ส่วนนี้ก็คือร่างสอง ซึ่งเธอต้องให้มันกลายร่าง ส่วนอันนี้มีแค่ร่างเดียว ฉะนั้นถ้าเธอจะเลือก เธอก็ลองหยิบมาใช้ทั้งหมดดูสิ ทั้งหมดเหรอ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ว่า จับได้ข้อมือเดียวเนี่ย ฝน ว่าจับได้ข้อมือเดียวเนี่ย แต่อาวุธยังดูเท่อีกด้วยอะ อันที่สอง อันนี้เป็นร่างสองของมันเหรอครับ เท่สุดๆ แต่ว่ามันไม่เหมาะกับการสู้มันใหญ่เกินไป อันที่สอง อุ้ย อันนี้เป็นดาบน่าใช้มาก อันนี้อะไรเนี่ยค่ะ เฮ้ยผมอยากได้เคียวนี้ เฮ้ยเคียวนี้เท่อะผมอยากได้ งั้นเธอก็เอาเคียวนั้นไปสิ ได้เหรอ ตอนเงินเก็บด้วยนะ บางครั้งเธออาจจะมีquinque สามเสีย หรือว่าบางครั้งเธออาจจะมีหมดนั่นเลยก็ได้ ว้าว ผมขอลอง test ดูได้ไหม เมื่อตอนนี้มันดึกแล้วนะ ดึกแล้วเหรอ จริงด้วยก็เริ่มดึกแล้วสิเนาะ ว่านอนหรือไม่ ห้องนอนอยู่ตรงนั้นเฮ้ยสวัสดีเพื่อนได้ข่าวว่าจะย้ายมาใหม่นะเป็นกู้เหรอยอมได้พวกเราอะไปทำร้ายมันเนี่ยดูอาวุธนั้นดิ เท่สุดเลย นอนเถอะ กูไนท์ บาย โอ้ยโอ้ย เอ้ยอย่านอนเบียดดิ มาฉันไม่ได้นอนเบียดอะเกมมันแบบเนี้ยสวัสดีครับ บางครั้งฉันไม่เชื่อเธอหรอก บางครั้งเธอจะถูกตัดเป็นเขาคนนี้ก็ได้ ฉะนั้นลองดูสิ ผมจะไม่ตายแน่หรอ ไม่ตายหรอกนะ อะไร ฉันผิดตรง จริงด้วยสินะเป็นกูลเธอรู้เลยไหมเธอเป็นกูลคนเดียวที่ซีจีนะ ฮะจริงเหรอครับ จริงดิ ฉันจะให้ไปรับ ให้นายไปทำหน้ากากนะ หน้ากากเหรอ ที่ใส่แล้วมันจะกากขึ้นเปล่า ไม่ใช่อย่าตกมุกดิ หน้ากากก็คือหน้ากาก แม่ชอบอะแม่ชอบอะใกล้ๆเนี่ย นี่ไง สวัสดีครับ นายรู้นายไหม นายไม่ใช่กูนะให้เป็น CCG ที่คอยขายหน้ากาก เมื่อสืบสวนว่ากูลตัวนั้นมันผิดหรือถูก นั่นนายมาจากไหนอ๋อเขาแจ้งมาแล้วนายเป็น CCG นะแล้วทำไม CG ต้องทำหน้ากากด้วยไม่เข้าใจ หรือว่านายจะเป็นกูลปลอมตัวมาก็ได้ ใช่ แต่ดูนี่ซะก่อน โอเคแล้วทำไม CG ต้องทำหน้ากากอะเพราะแบบนี้ไง อ๋อนายเป็นกูลสินะ ใช่ ฉันต้องทำงานที่ CG งั้นเรื่องหน้ากากที่ชอบไปได้นะ ลองใส่ดูได้นะ แต่ไม่ห่วงหรอก โอเค อันที่หนึ่ง หน้ากากเก็บก่อน โอเค อันที่หนึ่ง ปุ๊บ อันนี้มันเป็นหน้ากากไม้นะดูดีเท่ไหม ว้าวก็เท่อยู่นะ แต่ความอึดมันแบบไม่โอเคอะ ไม่ลองใส่คู่กับดวงตาก็ได้นะ ไม่เข้าเลย อันที่สองโอ้โห ยิงทุเรศเข้าไปเลยอันที่สาม ก็น่าเกรงขามดีนะ แต่ว่าไม่เห็นมีหมวกกระต่ายด้านบนเลย ลองที่สี่ดิว้าว ปิดเลยไม่เห็นมี อันที่ห้านี่เป็นฆาตกรกระต่ายอะไรนะ ส่วนอันที่หก ผมมาที่6แล้วครับ เจ้าเลือกได้ดีมาก อย่า ทำไมถึงเลือกอันนั้นอ่ะ อ๋อมันเป็นบทครับบทเขาให้เลือกอันนี้ไม่ใช่ครับลืม โอเคงั้นผมมาเนี่ยนะครับ ได้ ฝากไปสวัสดีด้วยนะ ครับ ทำไมได้หน้ากากมาใหม่ ปึ๊บ ปิด ประตูCCG ทุกคนโปรดทราบ ว่าอะไรหรอครับตัดคลิป ทำไมอ่ะ มึงตัดคลิปอ่ะ ผิดตรงไหนอ๋อประกาศเนาะพวกเรากำลังจะไปสู้บุกที่ บุกกับกูนตัวหนึ่งน่ะ แล้วกูนมันมีกี่ตัวล่ะครับ2-3 ตัว มันรออยู่ที่สนามนะ สนามไหน ออกไปแล้วก็นายหัวหน้า ฉันบอกให้ลองเปิดประตูให้ดูสิโอเค ไหนวะ โอ้โหมาแต่ไกลเลย หนูสู้ไง อย่างอื่นใส่หน้ากากก่อนนะ แล้วก็ไปสู้ได้เลย เป็นกูไม่ใช่แล้วอะ ให้ผมสู้เดี่ยวเหรอ ก็ใช่ โอ้ my god OMG โอ้ยวันเดย์ไอ้น้องมาแล้วพวกเรา อุ้ย ไม่ทำร้ายแกหรอกนะ ไม่ทำร้ายแต่ผมอยากมีเรื่อง จะฆ่าพี่ ทำไมพี่ทำไม โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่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 อุ้ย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  โหดกันแล้วอุ้ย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 พวกพี่มันโคตรโหดเลย โอ้ยเนี่ยน้อยเนี่ยน้อย น้อยเนี่ยน้อยเนี่ยน้อยเนี่ยน้อย น้อยเนี่ยเฮ้ย โอ้ย เยอะอะ โอ้ยพวกพี่โหดกันหิวข้าวหิวข้าว หิวข้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ย หิวข้าวโอ้ย โอ้ยหัวหน้า อะไร ผมหิวข้าวจะตายอยู่แล้วเนี่ย กูฝืนกินอาหารมนุษย์ไปก่อนสิก็ได้ ขาวนี้พวกแกเจอดีแน่ถึงมันจะไม่ดีต่อร่างกาย เย้ยเย้เย้เย้ ทำไมห้าตัวมันโหดขนาดนี้ โอ้ยทำไมไม่ตีการแกไปนะ มันหมดอีสิ เนาะ ไม่ แปลว่าเขาคนนี้ของนี้มันยังไม่ค่อยโหดมากนะ เฮ้ยเย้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  แล้วเนี่ยโคคาคุ โอ้ยอย่าเพิ่งดูเหอะ โอ้ยเวลาครับคันข้านี้โอ้ยหิวข้าวหิวข้าว ตายไปหนึ่ง สวยสวยสวยเฮ้ยหนีก่อน เฮ้ยเหลือตัวซ้าย นี่นะนี่นะฟึบ โอ้ย เก็บเขาคนนี้ก่อน โอ้ยเนื้อกุนรสชาติทุเรศ โอ้ยโอ้ย ตกทน ทนกินไป รสชาติ หัวหน้า ออกกลับมาโดนซ้อมหนักเลยนะเนี่ย หัวหน้าดิผมโดนซ้อมหนักเลยเนี่ย ถึงเกือบไม่รอดนะหัวหน้าเนี่ย เนี่ยผมได้คาคุโฮมาเนี่ย มาหัวหน้าดูหน่อยสิแล้วก็เนื้อกูน เราสามารถทำให้ซีจีคนหนึ่งเราเป็นกูนได้นะ จริงเหรอ แต่ว่าฉันคิดว่าอย่าทำจะดีกว่า งั้นผมเก็บไว้ได้กล่องนะ ได้ ฉันคิดว่านายน่าจะรับมือมันเยอะ เอาว่าไงครับคนขายอาหาร ว่าไง นี่ขอท้านาย กินอาหารมนุษย์ดิ ได้ อันนี้ใช่ไหม แวะไอ้บ้ารสชาติทำไมโคตร แวะ คุณรู้ แวะ ปุ๊บ หิวบ่อยแล้วก็ ทำไมตอนใช้เขาคนนี้ มืดแล้วนอนก่อนเถอะนะ กูนาย ประกาศ CCG ทุกคนโปรดทราบ มีกูลตัวหนึ่งมาแล้ว ฮะ กูลนี่ก็ เป็นกูลที่โหดกว่าพวกนั้นนี่ What ตอนนั้นนายหิวไปเลยใช่ไหม ใช่ครับ ฉันมีอาหารมาให้นายด้วยนะ ผมก็ได้กินดีนะได้กล่อง โอ้ไม่ แล้วก็มีquinqueรูปแบบใหม่ที่สามารถป้องกันได้ มันชื่อว่าชิลแปลว่า เฟอร์ที่เขียนว่า trader อะ ยังไม่ต้องเอา มันยังทำไม่เสร็จ ให้ผมแลกกับขนมปังผมนะ ได้ ว้าว มันดูใหญ่บังหน้าจอจริง โอ๊ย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 ใครตีผมอะ โอ๊ย หิวข้าว เอามา ถึงมันจะเพิ่มน้อยก็จริงนะครับ แต่มันก็จะพาทางชีวิตผมได้ อร่อยด้วย โอเคผมพร้อมแล้ว โอ้โห เอาจริงเหรอหัวหน้า เอาจริง ผมมาผมใส่ก่อนเลย ผมใส่ก่อนเลย บังหน้าจอมาก ใส่คาคุเนะก่อน มาดูกูนของจริง เขาสู้ยังไง เขาสู้แบบนี้ กระจอกนี่ อุ๊ย อุ๊ยเยอะ อุ๊ย ป้องกัน กระจอกมากอะ ต้องใส่วินคาคูมา เพราะพวกกูนพวกนี้กระจอกมากอะ หัวตบไม่กี่ทีอะ อะไรเหรอ เนี่ยผมโหดขึ้นเยอะเลยนะหัวหน้า ว้าว เดี๋ยวผมเก็บคลายกูนะที่ผมได้ของใหม่เป็นนี้ ลองใช้ดาบมันดูสิ โอ้โห รู้ไหมครับ ผมโมโหทำไม บังหน้าจอทั้งคู่เลยครับ เขาบอกว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ เขาบอกว่า อยากจะเจอ อยากจะสู้ อยากจะฉีกคนให้เป็นชิ้นๆ แล้วกินให้อร่อย โอ้โห หัวหน้าแน่ใจเหรอ ด้านนอกเขาเป็นใคร ลองไปดูให้เห็นกับตาสิเพิ่งสู้มาสดๆร้อนๆโอ้ย เฮ้ย ยังไง เฮ้ย เฮ้ย นี่ เฮ้ย หน้าคุณนะ รุ่นพี่ พี่ก็เป็นกูเหรอฮะ เรามาเปิดศึกกันไหม เอา สิเฮ้ยตีเบาอะ ลองนี่ดูเฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะเฮ้ย เฮ้ย รุ่นพี่โหดกันปะ อยู่ตรงนี้นะรุ่นพี่หยุดก่อนหยุดก่อนผมมีอะไรมาบอกรุ่นพี่ ทำไมรุ่นพี่กระโปงจังอะ จะบอกว่า ถ้าคุณเกียนตีมันจะได้ damage แค่หนึ่ง แต่ถ้ามันย่อตีมันจะได้ damage เยอะ นี่ได้บิคาคุมา หัวหน้า หัวหน้า หัวหน้าครับ อะไรอีกดีใจมาเชียวเนี่ย นี่ผมได้ของมาด้วยนะลองใส่ไว้ในกล่อง ว่าของหายากนะบิคาคุ ฉันได้นายเลื่อนขั้นเอาอาวุธหนึ่งอัน ผมไม่เลือกดาบ Star Wars ดีกว่า ผมเอาดาบ Star Wars อะ หัวหน้าผมรู้นะมันต้องย่อใช้มันจะแรงนะ จริงดิ โปรดติดตามชมตอนต่อไป ว่าซีรีส์ Ghoul Knight จะเป็นยังไงต่อไป ต้องติดตามชม ว่า story Ghoul Night อีกอย่าง อยากจะบอกด้วยว่า story โตเกียวกูล ยังมีต่อ ลาก่อนอย่าลืมกด sub นะ